ติดระบบถุงลมทำไมนะคะ ระบบที่เป็นพวกปั๊มถังวาล์วเนี่ยไม่ยาก ถ้าติดตั้งถูกวิธีลมไม่หายอยู่แล้ว ถุงลมแต่ง่ายไม่ง่ายค่ะลูกค้าติดไปเนี่ย10 ปีถุงลมยังอยู่ปกติโอเค สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ไม่ได้เจอกันผ่านทาง YouTube นานเลย เพราะว่าสถานการณ์ ที่ผ่านมาของประเทศไทยนะคะ เรื่องโควิดค่อนข้างรุนแรงแล้วก็หนักหน่วงออฟฟิศของหลินก็มีการที่ work from home นะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ค่อยมาพบเจอเพื่อนๆผ่านทาง YouTube มากนักนะคะ วันนี้ ก็กลับมาทำงานกันตามปกติแล้วสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้น ทุกๆอย่างก็คงจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ติดตามกันอยู่ก็ยังจะติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้หลินมีหัวข้อในการที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆ เกี่ยวกับเรื่อง Q&A เพราะว่ามีคำถามหลายๆคำถามมากๆที่เข้ามาใน inbox นะคะของทางร้าน หลินก็เลยอยากจะมาตอบคำถามเหล่านั้น ให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้พร้อมๆกันไปเลยนะคะ ไปเจอกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกับคำถามแรกกันเลยนะคะคำถามแรกว่าไงคะ
ติดระบบถุงลมทำไม
ติดระบบถุงลมทำไมนะคะ ก็คำถามนี้เยอะเยอะเหมือนกันกับเพื่อนๆที่ถามมานะคะว่ารถก็มาดีๆอยู่แล้วเขาก็มีโช้คมีสปริงมาให้เรียบร้อยปกติขับได้ แล้วจะเปลี่ยนเป็นระบบถุงลมทำไม โอเคหลินพูดหลักๆนะคะ ถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยส่วนใหญ่เพื่อนๆที่สนใจในระบบช่วงล่างถุงลมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะโอเคอยากยกสูงหรือโหลดเตี้ย หรือบางคนเนี่ยไปเปลี่ยนช่วงล่างมาเป็นช่วงล่างแบบโช้คสตรัทปรับเกลียวนะคะ โหลดเตี้ยมาก็เลยอยากยกสูง ก็เลยใส่ถุงลมเพื่อช่วยในเรื่องการยกสูง เวลาขึ้นเนินขึ้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงล่างของรถยนต์เนี่ยก็จะไม่ขูดไม่เป็นอันตรายนะคะ มันสามารถยกสูงได้เลยไม่ต้องไปนั่งปรับเหมือนตอนสตรัทปรับเกลียวคือ ถ้าอย่างสตรัทปรับเกลียวเนี่ยถ้าเราจะปรับเนี่ยเราต้องยกรถเราค่อยปรับเกลียวของโช้คของสปริงถูกไหมคะ แต่ถุงลมเนี่ยมันสามารถกดระบบในรถได้เลยเพื่อจะยกสูงขึ้น แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถกระบะหรือรถตู้เนี่ยเพื่อนๆที่ติดกันนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องการรับน้ำหนัก เพราะว่ารถเนี่ยกระบะเนี่ยรับน้ำหนักส่วนใหญ่ระบบที่เขานิยมกันจริงๆก็คือการเพิ่มแหนบ การเพิ่มแหนบเนี่ยมันทำให้รถแข็งแล้วก็กระด้างมากเวลาที่ไม่ได้บรรทุกนะคะ แต่ถุงลมเนี่ยติดเข้าไปเนี่ยจะไม่ได้เพิ่มความกระด้าง เพิ่มความนุ่มนวลด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมในการบรรทุกได้อย่างมากๆเลยค่ะ
ถุงลมกับช่วงล่างเดิมให้ความรู้สึกต่างกันไหม
ถุงลมกับช่วงล่างเดิมให้ความรู้สึกต่างกันไหม ต่างค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้ระบบช่วงล่างถุงลมเนี่ย เอาตรงๆส่วนใหญ่เพื่อนๆที่ไม่ได้เน้นเรื่องการใช้งานในการยกสูงลดเตี้ยเนี่ย ก็จะเน้นเรื่องความนุ่มนวล ก็จะช่วยเพิ่มความนุ่มนวลมากขึ้นค่ะ ตัวถุงลมนะคะ แต่ลินต้องบอกก่อนว่าเรื่องความนุ่มนวลเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าหรือเพื่อนๆเนี่ยก็จะถามว่ามันนุ่มกว่าสปริงเดิมเยอะไหมมากไหมเทียบได้แบบไหน เทียบอะไรยังไงลินบอกได้เลยว่า หลินบอกไม่ได้ เพราะว่าความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ยก็ต่างกัน แล้วเรื่องการติดตั้งช่วงล่างถุงลมอะค่ะ เรื่องความนุ่มเนี่ยมันมีหลายปัจจัยเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้รถนุ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวถุงลมเอง น้ำหนักรถ วิธีการติดตั้ง วิธีพื้นที่ในการติดตั้ง มันมีองค์ประกอบหลาย ๆ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความนุ่มนวลของรถเพิ่มขึ้นนะคะหลินก็เลยบางทีเวลาเพื่อนๆถามว่ามันนุ่มต่างกันแค่ไหนความรู้สึกเป็นยังไงครับคุณหลินหรืออะไรเงี้ยหลินบอกได้เลยว่าหลินตอบไม่ได้ เรื่องความรู้สึกแล้วก็หลายๆหลายๆคนก็อาจจะพูดว่าผมติดไปไม่เห็นนุ่มขึ้นเลย อย่างที่บอกค่ะ ว่ามันมีหลายปัจจัยเป็นองค์ประกอบมากๆน้ำหนักรถการเลือกถุงลม พื้นที่ติดตั้ง พื้นที่ติดตั้งไม่พอเรื่องถุงลม เรื่องช่วยเรื่องความนุ่มนวลไม่ได้ มันก็ไม่อาจจะไม่ตอบโจทย์ลูกค้าในเรื่องความนุ่มนวลก็อาจจะต้องดูหลาย ๆ ส่วนค่ะ แต่ถามว่าถ้าทุกอย่างองค์ประกอบทุกอย่างตอบโจทย์เนี่ยนุ่มขึ้นไหมนุ่มขึ้นแน่นอนค่ะ
ถ้าขับเร็วจะมีปัญหาไหม
ถ้าขับรถเร็วจะมีปัญหาไหมหมายถึงว่าเปลี่ยนเป็นช่วงล่างถุงลมใช่ไหมใช้ถุงลมแล้วขับรถเร็วมีปัญหาไหมไม่มีค่ะหนูตอบเลยว่าไม่มีเลย ถุงลมไม่ได้ส่งผลต่อการขับรถเร็วหรือช้าของเพื่อนๆเลยนะคะ แต่ปัจจัยที่จะส่งผลต่อเรื่องการความเร็วของรถอะค่ะคือระบบวาล์วการเลือกใช้ระบบวาล์วมากกว่า ซึ่งหลินเคยมีคลิปในการที่พูดถึงเรื่องการใช้ระบบวาล์วไปแล้ว เดี๋ยวหลินจะทิ้งลิงก์ไว้เนาะทิ้งลิงก์ไว้ตรงหน้าเนี้ยให้ดูว่าการเลือกใช้ระบบวาล์วแบบไหนที่เหมาะกับเพื่อนๆที่ขับรถเร็ว เน้นเร็ว เน้น speed อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราเข้าไปดูการไปอาจจะลองเข้าไปดูไปศึกษาได้หลินเคยมีพูดถึงไว้แล้วนะคะ
ถุงลมแตกง่ายไหมคะ
ถุงลมแตกง่ายไม่ง่ายค่ะ ไม่ง่ายเลย เพราะว่าหลักการผลิตถุงลมอะค่ะ เป็นลักษณะการผลิตคล้ายๆกับยางรถยนต์เลย ก็คือผ้าใบ ยางผ้าใบยางรองหลายชั้นนะคะ มีหลายชั้นอ่ะหลินมีตัวอย่างให้ดูด้วย นี่ กรีดกันมาเลยทีเดียว อาจจะดูนะคะเนี่ยประมาณ 2-3 ชั้นในการที่หลินซูมให้ดูเนาะ โอเคนะคะ ซึ่ง ส่วนใหญ่ที่เจอปัญหาในการแตกหรือฉีกขาดของถุงลมเนี่ยจะเกิดจากการติดตั้งที่ผิดพลาดหรือ เวลาตอนติดตั้งอาจจะไปเกี่ยวกับน็อตอาจจะไปเกี่ยวกับอะไรนู่นนี่นั่น หรือติดตั้งเนี่ยแล้วใกล้โช้คหรือไปใกล้ ตัว ปีกนกทำให้เสียดสีเวลาถุงลมเป่ง คืออย่างตอนติดตั้งอะค่ะ ยังไม่ได้ใส่ลมอาจจะไม่เบียดเนาะแต่พอติดตั้งไปปุ๊บใส่ลมไปปุ๊บถุงลมพองขึ้นมานิดนึงไปเบียดเสียดสีเสียดสีไปเสียดสีมาถุงลมก็เกิดรอยแล้วก็เกิดรอยรั่วทำให้รอยรั่วได้นะคะ จะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า แต่ถ้าตัวถุงลมเองเนี่ยทนมากบอกเลยค่ะ
อายุการใช้งานนานไหม
ตัวไหนคะอายุการใช้งานของ
ทั้งระบบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นถุงลมปั๊มลม
ก็ถ้าส่วนใหญ่ลูกค้าถามเนี่ยหลิงก็จะตอบคร่าวๆนะคะ หลักๆก็อยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 3-5 ปี อันนี้อย่างที่บอกคือขึ้นอยู่กับการติดตั้งด้วยนะ ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานด้วย ถ้าลูกค้าแบบ แบกหนักมากๆ หรือใช้บ่อยมากๆ ก็มีสิทธิ์เพราะว่าถุงลมเนี่ยการขึ้นลงเขาเนี่ยมันก็มีการเสียดสีนะคะ แต่หลักๆอย่างที่บอกก็คือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-5 ปี หลิงเคยเจอเคสที่นานสุดเลยที่ลูกค้าติดไปเนี่ย10 ปีถุงลมยังอยู่ปกติเลยอะทุกอย่างระบบยังแบบ เคยถามลูกค้าว่าใช้งานหรือเปล่าคะเขาบอกใช้ทุกวันนะครับหลิงก็โอเค
แบบเต็มระบบมีปั๊มลมถังลมวาล์วกับแบบเติมลมตามปั๊มอันไหนดีกว่ากัน
อันไหนดีกว่ากันขึ้นอยู่กับ ลักษณะการใช้งานของลูกค้ามากกว่าค่ะ ถ้าอยากสะดวกเร็ว ไม่ต้องยุ่งยากก็เป็นแบบเต็มระบบมีปั๊มลมถังลม มีวาล์วเงี้ยก็จะสะดวกสามารถกดในรถได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่งบประมาณก็จะสูงกว่าแบบเติมลมตามปั๊มนะคะ เติมลมก็คือเหมือนเราไปเติมลมยางอะค่ะ จะใช้เราก็เติมลมเข้าไป จะไม่ใช้ก็กดลมออกเป็นลักษณะนั้น แต่ถ้าสมมุตินานๆลูกค้าใช้ทีหรือเป็นรถกระบะรถตู้ หรือรถที่แบบ ตั้งใจว่าโอเคใส่ลมไว้อย่างเงี้ยเท่าเนี้ยประมาณเนี้ยใช้แบบเนี้ยตลอดใช้แบบเติมลมก็โอเคนะคะ ไม่ได้เสียหายเลยเพราะว่านานๆเราไม่ได้เอาลมเข้าลมออกบ่อยๆ คือลมถ้าติดตั้งถูกวิธีลมไม่หายอยู่แล้วสักประมาณ 2-3 อาทิตย์ค่อยเติมลมหรือเช็คลมสักทีนึงก็ได้ไม่มีปัญหาค่ะ อันนี้แล้วแต่งบประมาณลูกค้าแล้วก็ความต้องการเลยค่ะ
การบำรุงรักษายากไหมคะ
การบำรุงรักษาหลิงแยกเป็นส่วนนะคะ ที่ถ้าให้หลิงตอบเนี่ยหลิงว่าไม่ยาก ถ้าเป็นแบบเต็มระบบก็คือมีปั๊มลมถังลม มันก็คือระบบไฟฟ้าเนาะก็บำรุงรักษาเหมือนอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปเลยค่ะ ตัวถุงลมคือเราพูดแยกนะคะ เพราะว่าตัวถุงลมเนี่ยติดไปแล้วเนี่ยก็คือติดเลย อย่างที่บอกว่าถ้าติดตั้งถูกต้องตั้งแต่แรกไม่เบียดไม่เสียดสีกับอะไรอะค่ะถุงลมเขาก็จะใช้ได้ยาวๆอยู่แล้ว ตัวระบบไฟฟ้าเนี่ยให้แนะนำก็คือเวลาจะใช้งานนะคะควรสตาร์ทรถทุกครั้งในการใช้งาน ลูกค้าอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่เกี่ยวไม่อะไรแต่คืออย่างที่บอกปั๊มแต่ละตัวเนี่ยการกินไฟเนี่ยไม่เท่ากัน ปั๊มใหญ่ปั๊มเล็กหรือบางคนใช้2ปั๊มเนี่ยการกินไฟก็จะเยอะขึ้น ให้แนะนำนะคะไม่ว่าจะใช้ลักษณะไหนปั๊มแบบไหนควรสตาร์ทรถทุกครั้งก่อนใช้งานเพราะถ้าไฟไม่พอเนี่ยเกิดระบบกระชากไฟปุ๊บเนี่ยหรือไฟไม่พอหรืออะไรเงี้ยกระชากไฟปุ๊บไฟไม่พอปุ๊บระบบพัง ใช้เงินใหม่ ยุ่ง บาย
การติดตั้งยากไหมคะ
การติดตั้ง แยกเป็น2ส่วนเหมือนกัน ถ้าเป็นระบบ ไฟฟ้าไม่ยากค่ะหมายถึงระบบที่เป็นพวกปั๊มถังวาล์วเนี่ยไม่ยากเพราะว่าที่ไม่ยากเพราะว่าของร้านมีขายแบบเป็นชุดเต็มระบบนะคะที่ประกอบสายไฟให้เรียบร้อยแล้วเลยลูกค้าสามารถเอาไปใส่ไปต่อไฟบวกลบในรถใช้ได้ทันที สิ่งที่จะค่อนข้าง ซับซ้อนนิดหน่อยก็คือน่าจะเป็นตัวการติดตั้งถุงลมนะคะ ซึ่งความยากง่ายเนี่ยมันแตกต่างกันไปตามช่วงล่างของแต่ละรถเลย ไม่ว่าจะเป็น torsion bar แหนบ หรือเป็น MacPherson เป็นคานแข็งเป็นอะไรเงี้ยค่ะ ความยากง่ายมันขึ้นอยู่กับช่วงล่างของแต่ละรุ่น รุ่นนี้เป็นแบบไหน รุ่นนี้พื้นที่แค่ไหนอะไรยังไง มันรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะอะค่ะ ถามว่ายากไหมก็ต้องใช้ ความรู้ทางช่างพอสมควรเหมือนกัน ถ้าในเรื่องการติดตั้งถุงลมกับรถเลยอะนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปที่หลินเชื่อว่า user ปลายทางสามารถทำได้นะ เพราะว่าเอาตรงๆ ก็มีหลาย ๆ รุ่นที่ทางร้านพยายามทำแล้วลูกค้าสามารถติดตั้งได้เลย ไม่ต้องไปดัดแปลงเยอะ แต่ก็ยังมีอีกหลายรุ่นที่ก็ยังต้องดัดแปลง ซึ่งเอาตรงๆ เก็บไม่หมดค่ะ ทางหลินก็เก็บไม่หมด ไม่สามารถทำให้ตรงรุ่นได้ทั้งหมดจริง ๆ ก็เอาเป็นว่ามีคำปรึกษาถามได้นะคะ เรื่องติดตั้ง แต่ก็คืออย่างเอาบอกตรงๆคือที่ร้านเราไม่รับติดตั้ง มันก็อาจจะให้คำปรึกษาได้ ในระดับที่ไม่ได้ลงลึกมาก แต่ก็ได้บ้างนะคะ แต่ยังไงก็ปรึกษาได้ค่ะ
สามารถติดตั้งถุงลมแต่ด้านหน้าหรือด้านหลังอย่างเดียวได้ไหมคะ
อู้ได้ค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ลูกค้าอยากติดตั้งหน้าอย่างเดียวก็ได้ อยากติดตั้งหลังอย่างเดียวก็ได้ แต่ติดตั้งซ้ายแล้วไม่ติดตั้งขวาไม่ได้นะ คือติดตั้งหลังหรือหน้า อันนี้แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า ส่วนใหญ่ที่ติดตั้งเฉพาะหน้าหรือหลังเนี่ยอาจจะเป็นรถแบบรถที่ใช้บรรทุกเนาะ อย่างรถกระบะหรือรถตู้อย่างที่บอกอะค่ะ ก็คือติดตั้งเฉพาะหลังเพื่อเพิ่มการบรรทุกหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นรถที่เขาอยากยกสูงโหลดเตี้ยแต่งอยากโหลดอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาก็นิยมติดกันทั้งหน้าและหลัง
ถ้าจะติดถุงลมควรเลือกแบบไหนคะ
โอ้โห คำถามกว้างมาก กว้างเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกเลย หลิน scope ให้ง่ายๆเนาะว่าถ้า จะติดตั้งถุงลมควรเลือกแบบไหนเนี่ย เอาตรงๆมัน มีข้อจำกัดในการที่จะต้องเลือกอยู่แล้วค่ะ อันดับแรกเลยเนี่ยที่ต้องดูนะคะ ประเด็นหลักๆในการที่จะต้องดูในการเลือกที่จะต้องติดตั้งถุงลมเนี่ยหนึ่ง พื้นที่ในการติดตั้ง พื้นที่ในการติดตั้งเนี่ยดูจากไหนก็คือ ถุงลมนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือติดตั้งแทนสปริงหรือติดตั้งบนแหนบเนาะก็ถ้า ส่วนที่เป็นถุงลมติดตั้งแทนสปริงเนี่ยก็ต้องดูว่าพื้นที่เดิมของสปริงที่เขาอยู่เนี่ยเป็นแบบไหน โอเค พื้นที่น้อยพื้นที่เยอะเรามาตัดสินใจเลือกถุงลมอีกทีนะคะ ส่วนที่2ก็คือเรื่องน้ำหนักรถ พื้นที่น้อยน้ำหนักรถเยอะเลือกถุงลมแบบไหนอีก เป็นปัจจัยที่สัมพันธ์กันนะคะ แต่ข้อที่3ที่เป็นปัจจัยหลักอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงล่างประเภทช่วงล่างนะคะ แล้วก็ข้อที่4ก็คือความต้องการของลูกค้า อย่างที่บอกจริงๆแล้วบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยความต้องการของเราควรจะขึ้นเป็นข้อที่1สิในการที่จะเลือกติดตั้งถุงลมใช่เราอาจจะเลือกติดตั้งถุงลมเพราะเราอยากให้ความนุ่มอยากให้รถนุ่มแต่ถามว่าอยากให้รถนุ่มพื้นที่พอไหม รถหนักมากไหมบางคันรถหนักมากๆแต่พื้นที่น้อยมากๆต้องใช้ถุงลมใบเล็กพอใบเล็กแต่รถหนัก เวลาจะยกรถขึ้นก็ต้องใช้ลมเยอะลมเยอะผันแปรไปตามสภาพก็คือถุงลมแข็ง มันก็จะทำให้นุ่มยากอย่างที่บอกค่ะปัจจัยหลักๆเลยนะเอาตรงๆถ้าให้หลินสรุปก็คือปัจจัยหลักๆในการที่จะเลือกถุงลมแบบไหนเนี่ยก็คือข้อแรกเลยนะคะคำนึงถึงนะคะช่วงล่างก่อนช่วงล่างเราเป็นแบบไหนข้อที่2พื้นที่ติดตั้งนะคะข้อที่3แล้วก็ข้อที่3นะคะน้ำหนักรถข้อที่4ถึงกลับมาที่ความต้องการของเราว่าความต้องการของเราเราอยากได้แบบไหนนะคะ อ่ะว่าไงคะต่อมีคำถามอีกไหมคะ
มีอีกเยอะเลยค่ะ
เยอะเลย ไม่ได้เนาะไว้ไปคลิปหน้าดีกว่าค่ะไว้ไปตอนหน้าเนาะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวสักประมาณ3ชั่วโมงเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อหลินเอานะคะคำถามอีกเยอะมากๆค่ะที่เพื่อนๆถามมาไว้หลินจะมาไล่ Q&A ตอบให้ฟังนะคะแต่ถ้ายังไงเพื่อนๆบางคนอาจจะมีคำถามเพิ่มเติม เม้นต์มาในท้าย YouTube นี้ก็ได้นะคะไว้หลินจะมาตอบให้ในเทปต่อๆไปหรือ EP ต่อๆไปนะคะยังไงเพื่อนๆมีคำถามข้อสงสัยอะไรยังไงอยากรู้เรื่องไหนเม้นต์มาขอมาได้นะคะหลินจะ พยายามทำ YouTube พยายามทำวิดีโอเพื่อตอบคำถามให้ลูกค้าเข้าใจในระบบนี้มากที่สุดนะคะยังไงวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนบ๊ายบาย